ข้าวแกงบุฟเฟ่สิบบาททุกอย่างเลยจ้า
สิบบาททุกอย่างจริงๆเหรอจ๊ะ
จริงสิจ๊ะ ตักได้ไม่อั้นเลยนะจ๊ะ
แล้วต้องจ่ายอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
ไม่ต้องแล้ว มันเป็นบุฟเฟ่
จริงเหรอจ๊ะ งั้นฉันเอาจานหนึ่งจ้ะ เอาผัดผงกะหรี่กับไข่เจียว
ได้เลย ไปนั่งรอก่อนนะ ได้แล้วจ้า ทานให้อร่อยนะ ไม่อิ่มเติมได้เลย
ขอบคุณนะจ๊ะ อืม อืม อร่อยมากเลย อันนี้ทำเองหรือว่ารับมาจ๊ะ
ทำเองทั้งหมดเลย
แล้วขายราคาแบบนี้ไม่ขาดทุนเหรอจ๊ะ
เออ ก็ขาดทุนละจ้า
อ้าว แล้วทำไมถึงขายราคานี้อยู่ล่ะจ๊ะ
ก็เพราะว่าฉันอยากให้ทุกคนได้กินของดีๆ ในราคาที่เอื้อมถึง ตอนเด็กๆ ฉันเคยลำบากมาก่อน ตอนนี้ฉันเลยได้รู้ว่าความสุขของฉันคืออะไร ฉันเลยเข้าใจดีว่าการได้กินข้าวอิ่มๆ มันมีความสุขแค่ไหน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
แล้วเธอทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่จ้ะ ฉันเป็นคนงานก่อสร้าง
อ๋อ งั้นกินให้เต็มที่เลยนะ เพราะงานแบบนี้มันต้องใช้แรงเยอะ
จ้ะ
นี่เธอ นี่ คุยกับลูกสาวท่านประธาน หัดมีสัมมาคารวะบ้างสิ
ฮะ ลูกสาวท่านประธาน
ใช่
เออหนู หนูขอโทษนะคะ หนูไม่รู้ว่าคุณคือลูกสาวของท่านประธาน
ไม่เป็นไรจ้าไม่ต้องขอโทษ ฉันไม่ได้เป็นคนถือตัวอะไรอยู่แล้ว แล้วอีกอย่างเธอก็ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
สวัสดีครับคุณวา ผมชื่อวอนะครับ เป็นพนักงานบริษัทของคุณพ่อคุณวาครับ
จ้าจ้า
พอผมรู้ว่าคุณวามาเปิดร้านขายข้าวแกงเอง ผมก็เลยตั้งใจจะมาอุดหนุนครับ
ขอบใจนะ งั้นเชิญนั่งก่อนเลย ร้านฉันเป็นบุฟเฟ่ต์ทานได้ตามสบาย
ครับคุณวา
นี่วอ
ครับ
นายไปกินข้าวแกงร้านคุณวามาเหรอ ทำไมไม่ชวนฉันเลย
เออใช่ครับ ผมขอโทษนะครับคุณบีม พอดีวันนี้ผมกลัวว่าคนจะเยอะ ผมก็เลยแวะไปก่อน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเที่ยงนี้ฉันจะต้องไปเหมาบ้าง คุณวาจะได้ดีใจ เผื่อเขาจะไปบอกท่านประธานว่าฉันเป็นคนยังไง จะได้หน้าบ้าง
ดีเลยครับคุณบีม
พ่อพ่อพ่อ
ว่าไงลูก
วันนี้เราไปกินข้าวแกงสิบบาทกันไหมจ๊ะ
ข้าวแกงอะไรสิบบาท หนูมัวป่ะลูก
ไม่ได้มั่ว ร้านนี้เป็นร้านของลูกสาวท่านประธานบริษัท ซี บี เอ็ม ที่ที่เราทำงานอยู่เนี่ย
ถูกขนาดนั้นเลยเหรอลูกหมู โม้หรือเปล่า
จริงจ้ะพี่แม็กตอนพักเที่ยงไปกินด้วยกันไหมคุณวาก็ทำอร่อยมากเลยนะ
ได้สิลูกหมู เดี๋ยวตอนเที่ยงพี่ไปกินด้วย
งั้นเที่ยงนี้เราไปกินกันหมดเนี่ยแหละ
ได้จ้ะ
อ่ะเก็บของกันดีกว่าจ้ะ
โอเค
มามามาเอามาวางให้หมดเลย
เรียบร้อยครับ
เหลืออะไรอีกไหม วันนี้ฉันจะทำคะแนนให้ได้เยอะที่สุด
เหลือแค่น้ำซุปแล้วครับคุณบีม
อยู่นู่นไงพ่อมาเร็ว พ่อเร็วๆ เอ่อ ตักกันมาเยอะขนาดนี้ จะกินกันหมดเหรอคะ
เธอมายุ่งอะไรด้วย ฉันจะกินหมดหรือไม่หมด มันก็เรื่องของฉัน ฉันมีเงินจ่าย ฉันเป็นผู้จัดการ เจ้าของร้านก็เป็นลูกสาวของเจ้านายฉัน เธอมาวุ่นวายอะไรไม่ทราบ
ไม่ได้อยากวุ่นวายหรอกครับ พวกเราแค่จะมากินข้าวแกงบุฟเฟ่สิบบาท
โถ่เอ้ย พูดไปพูดมา ก็พวกอยากกินของถูกนี่เอง จำไว้ด้วยนะ ข้าวแกงบุฟเฟ่สิบบาท ร้านของลูกสาวท่านประธาน คนจนไม่มีสิทธิ์กิน ไปกินที่อื่นไป
พ่อว่าเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่า
ก็ได้จ้ะพ่อ
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณว่า พวกเราสองคนเป็นพนักงานบริษัท ซี วี เอ็ม วันนี้พวกเรามาเหมาหมดเลยนะคะ
ฉันตั้งใจทำให้ทุกคนกิน ไม่ว่าจะยากดีมีจน คนต้นทุนน้อย หรือคนรวย ทุกคนก็สามารถกินได้หมด ไม่ใช่ตักไปที่โต๊ะตัวเองจนหมด แล้วก็กินเหลือทิ้ง คนอื่นก็ไม่ได้กิน การที่พวกคุณสองคนทำแบบนี้ ถือว่าขัดต่อเจตนารมณ์ของฉัน ฉัน จะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องคุณพ่อ
ฮะ ฟ้องท่านประธานเหรอคะ คือ พวกเราขอโทษค่ะคุณวา
ขอโทษนะครับ พวกเราไม่ได้ตั้งใจ
แล้วนี่พวกเธอเอาเงินที่ไหนมาซื้อฉัน
เออผู้จัดการเอาเงินบริษัทมาซื้อครับ
ฮะ อะไรนะ วอ แล้วพวกเธอตั้งเบิกว่าไปซื้ออะไร
เออ ซื้อ ของขวัญให้คุณหนูค่ะ
พวกเธอกล้ามากเลยนะ
พวกเราขอโทษนะคะคุณหนู
ให้โอกาสพวกเราหน่อยนะคะ ต่อไปนี้บีมจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกค่ะ นะคะคุณหนู
ก็ได้ ถ้างั้น ฉันจะดัดนิสัยพวกเธอ โดยการให้พวกเธอออกค่าอาหารเองทั้งหมด และอาหารพวกนี้ต้องเลี้ยงคนงาน และคนที่มากินในวันนี้ด้วย
อ้าว ได้ไงครับ ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นนะครับ
จะไม่ทำก็แล้วแต่ แต่ฉันจะโทรหาคุณพ่อ ให้ท่านมาจัดการเองทั้งหมด
ก็ได้ค่ะ ก็ได้ค่ะ บีมจ่ายเองก็ได้ค่ะ
ก็แค่เนี้ย กินได้ไม่อั้นเลยนะจ๊ะ วันนี้ฟรี
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะครับ
ดีมากไอ้หนู
ขอบใจนะที่เลี้ยงข้าวพวกเรา งั้นพวกเรากินข้าวมาดีกว่า
จ้ะ
โอ้โหนั่นก็น่ากิน
พ่อแกงเขียวหวานไหม อืม
อันนี้ก็น่ากิน
ไอ้ไก่ทอดก็อร่อยชิมแล้ว
ต้องลอง
นี่
อืม อืมอร่อยนะ
ฮะ
<laughs>
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน